เราทำธุรกิจโดยที่เราไม่มีจุด จุดในการเข้าเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยบางทีเข้ามาเพราะความเกรงใจ เข้ามาเพราะว่าเห็นแก่เพื่อน แต่สุดท้ายพอเราไม่รู้จริงเนี่ยเราก็ไปต่อหรือไปไกลไม่ได้ฉะนั้นครับ crowd หนึ่ง ต้องการให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการระดมผู้คนเข้ามา และเมื่อมีผู้คนเราก็จะมีเรื่องของ point point ที่เกิดจากแพ็กเกจทุกแพ็กเกจนะครับดังนั้นทุกแพ็กเกจ crowd หนึ่ง จะมีกำไร แล้วก็เอากำไรตัวนี้ครับมาจ่ายเราตามโครงสร้าง network มาดูด้วยกันครับแพ็กเกจแรก ร้อยเก้า ยูโรทุกท่านครับ ร้อยเก้า ยูโรสิทธิประโยชน์ที่ท่านได้รับข้อแรกคืออะไรรู้ไหมเหมือนกันทุกอันนี้สิทธิประโยชน์นี้จะได้รับเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ White Black Gold Titanium และ Titanium Pro หนึ่งท่านได้สิทธิ์ในแพ็กเกจนี้ตลอดชีวิต ฟังนี้นะครับท่านได้สิทธิ์แพ็กเกจนี้ตลอดชีวิตยันลูกยันหลานเลยชัดเจนไหมหมายความว่าท่านซื้อแพ็กเกจไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านไม่อัปเกรดหรือท่านต้องการอยู่แพ็กเกจนี้หนึ่งไม่หมดอายุไม่ต้องรักษายอดจะยังคงอยู่ไปยันลูกยันหลานท่านหมายความว่าไงถ้าท่าน ไม่ไม่ต้องการทำต่อแล้วไม่ต้องการศึกษาข้อมูลในแพ็กเกจนี้แล้วท่านสามารถส่งต่อยันลูกยันหลานได้นี่เป็นการซื้อครั้งเดียว ซื้อครั้งเดียวและสามารถทำธุรกิจต่อเนื่องกับ crowd หนึ่ง ได้ทุกแพ็กเกจเหมือนกันหมดข้อที่สองท่านได้ได้สิทธิ์ในการใช้แพลตฟอร์มของ crowd หนึ่ง ในการทำธุรกิจอย่าลืมนะ crowd หนึ่ง สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเขาใช้เงินหลักหลายร้อยล้านผมมองดูบางทีเป็นพันล้านด้วยซ้ำเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากว่า crowd หนึ่ง รองรับรองรับนักเขาเรียกสมาชิกทั่วโลกเป็นพันล้าน user ได้และไม่ใช่แค่สมาชิกที่เข้ามาอยู่ในหลังบ้านหรือเข้ามาอยู่ในโปรแกรมของ crowd หนึ่ง นะครับรวมถึงเขาเรียกว่า รูปแบบของบริษัทคู่ค้าด้วยแพลตฟอร์มคู่ค้าจะมาอยู่ใน crowd หนึ่ง ด้วยดังนั้นทุกอย่างมันจุอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยมันเหมือนห้องห้องหนึ่งอ่ะมันเหมือนบ้านบ้านหลังหนึ่งอ่ะถ้าคนบ้านหลังนี้จุคนได้ร้อยคนถ้าคนมาสองร้อยอ่ะก็ต้องต้องขยายพื้นที่ใหม่ใช่ไหมถ้าคนมาพันคนล่ะก็ต้องขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นก็ไม่ต่างกันครับหลักของหลักของโปรแกรมเนี่ยหรือว่าหลังบ้านของ crowd หนึ่ง เนี่ยก็ต้องขยายเพื่อรองรับการตลาดได้ทั่วโลกเหมือนกันดังนั้น crowd หนึ่ง เนี่ยเขียนแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาด้วยมูลค่าหลักหลายร้อยล้านหลักพันล้านนะแต่เขาต้องการดึงท่านหรือมาจอยธุรกิจด้วยกันด้วยเงินเริ่มต้นแค่แพ็กเกจแรกคือหนึ่งร้อยเก้ายูโรเอง ท่านได้สิทธิ์ตัวเนี้ยในขณะที่คนทั่วโลกยังมองไม่เห็นแต่ท่านได้รับแล้วอ่ะได้สิทธิ์ในการใช้แพลตฟอร์มคู่ค้าของ crowd หนึ่ง ตลอดไปเลยนะครับ <coughs> ยันลูกยันหลานเหมือนกัน
ดูมันเล่นบอลไทยกับรัสเซียอยู่
ได้เหมือนกันสองข้อนี้นะครับหนึ่งได้สิทธิ์ใช้ได้สิทธิ์ฟรี <coughs> ซื้อครั้งเดียวนะครับฟรีตลอดชีวิตยันลูกยันหลานสองได้สิทธิ์แพลตฟอร์ม ของ crowd หนึ่ง ในการสร้างการตลาดสร้างรายได้สร้างธุรกิจต่อเนื่องไปเรื่อยๆตกทอดตกทอดตกทอดยันลูกยันหลานได้นะครับ
ตกท่อ
ข้อที่สาม <coughs> ที่ได้เหมือนกันหมดคือ Mixter Mixter เป็นเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ที่อยู่บนเขาเรียกว่าบนโปรแกรมหรือบนแอปพลิเคชัน crowd หนึ่ง อ่า Mixter เนี่ยเป็นศูนย์รวมเกมออนไลน์ที่อยู่บนมือถือทั้งหมดนะครับเป็นร้อยร้อยเกมนะครับและที่สำคัญคือว่าใน Mixter เนี่ยมีแบรนด์ดังๆเข้ามา support ด้วยถ้ารู้จัก Red Bull ป่ะกระทิงแดงบ้านเรานี่แหละครับแต่ Red Bull อยู่ต่างประเทศเนอะ รู้จัก Levi's ไหม Reebok ไหม Tommy ไหม Adidas ไหมรู้จัก Puma ไหม รู้จักคาราบาวแดงไหมเวอร์จินสายการบินมีไหมครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแบรนด์ดังๆ ที่เข้ามา support มิกสเตอร์ support เพื่ออะไรครับ เพื่อให้รางวัลกับคนที่เข้าไปเล่นเกมและแข่งขันและชนะ อันนี้ก็เรียกว่าแถมเข้ามาในแพ็กเกจไว้นะครับและทุกแพ็กเกจก็ได้รับเหมือนกันหมด อีกตัวหนึ่งครับสถาบันการเรียนการเรียนออนไลน์ก็คือสถาบันไมโดไมโดเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงในอเมริกา จับมือ crowd one จับมือกับ crowd one นะครับ crowd one เหมา <coughs> ธุรกิจนี้คือคือพูดง่ายๆคือ crowd one เนี่ยฉลาดมาก ในการไปจับมือกับไมโดเพื่อเอาเอาแพ็กเกจเนี้ยเอาเอาเอาเขาเรียกสถาบันนี้นะไมโดเนี่ยมาอยู่ในแพ็กเกจ crowd one เพราะอะไรเพราะในแพ็กเกจ crowd one เนี่ยนะครับคนที่สมัครไม่ว่าจะเป็นร้อยเก้ายูโรทุกแพ็กเกจนะครับท่านได้รับสิทธิ์ใช้หรือเรียนออนไลน์หรือสัมมนาออนไลน์กับเขาเรียกว่าสถาบันนี้ตลอดไปยันลูกยันหลานเหมือนกันเป็นตลอดชีพอ่ะเขาเรียกว่าให้ตลอดชีพโอ้โหใครจะคิดนะปกติคนคนเราเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่จะไปโรงเรียนหรือว่าไปอ่าเขาเรียกเรียนออนไลน์กับสถาบันนี้ท่านต้องจ่ายค่าเรียนคอร์สนะเป็นแพ็กเกจนะพันหกสิบแปดยูโรตลอดชีพเหมือนกันพันหกสิบแปดยูโรแต่ crowd one ดึงแพ็กเกจเนี้ยมาอยู่ในแพ็กเกจของ crowd one ได้อะเจ๋งไหมล่ะแต่ท่านจ่ายร้อยเก้ายูโรเองท่านได้อบรมเรียนออนไลน์เป็นอยู่กับสถาบันไมโดเนี่ยตลอดไปนะครับบางคนบอกโอ้ภาษาอังกฤษท่านฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรครับตอนนี้นะครับ <coughs> เท่าที่ทราบมาก็คือว่าเอามีรอบบ่ายด้วยเหรอครับอ๋อเปล่าแล้วครับพี่พี่ณเดชน์เผอิญว่าวันนี้ไลฟ์สดเพราะว่าขอบคุณขอบคุณดรกรณัฐเอา